สวัสดีครับ อยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม GTA San Andreas ในเวอร์ชันมือถือ Android อยู่ตอนนี้เราอยู่ในตอนที่ 30 แล้วครับ หลังจากที่ตอน 29 ให้เรายิงคุ้มกันขบวนรถขนสินค้ามา แค่ยิงคุ้มกันให้หมดก่อนที่รถตู้จะถึงครับ แล้วมันจะไปส่งที่โรงงานแค่นั้นเองครับมา ก่อนจะไปชมคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกม GTA San ดีๆแบบนี้ต่อไปครับมา ไหนๆแล้วผมขอลอง Easter egg นะครับ เห็นดวงจันทร์ไหมครับ ถ้าเรายิง sniper เข้าไป ดวงจันทร์จะขยายใหญ่ และเล็กครับ นี่ฮะ ยิงแล้ว เห็นไหมครับ เป็น Easter egg อย่างหนึ่งครับ ยิงเห็นไหมครับ ถ้ายิงดวงจันทร์ยิ่งใหญ่ครับ เห็นไหมฮะ โอเค เราไปทำภารกิจกัน ผมไปดู Easter egg มาครับ เป็นข้อมูลลับในเกม bye CJ เราไปลุยกันดีกว่า ภารกิจใกล้บ้านเรานี่เอง เหยียด ล้อฟรีด้วย นะครับ เผายางละโอเค ไปกัน ภารกิจ Snail Trade ครับมา
Hey, CJ.
เฮซีเจนายหายไปไหนมา
What's up, Jethro?
เอเวอร์เซลเจโต ใครมีตำรวจสอง
Cops are looking for you in the office, man.
นายอะมารอนายในออฟฟิศอะไอ้สองตัวนี้อีกแล้วเหรอ
Tenpenny.
ทีมพิน
All right, man.
โอเค ขอบคุณมาก มาทำอะไรกันวะเนี่ย เดินเข้าไป
Nice to see y'all kicking it back.
ว่าไงคู่หู มาทำอะไรถึงที่นี่ล่ะ
I wonder how your brother's sleeping.
นายไปไหน มา
I
ฉันหลับ รอตั้งหลายรอบแล้วนะ
shower daddy while you live comfortably on the outside.
นายหายหัวไปไหนมาทั้งวันโทรหาก็ไม่รับ ได้สิไอ้ เผือก
What y'all want this time?
มีอะไรเหรอถึงมานี่ เข้ามาถึงที่ นี่
What we want is to get on with our jobs in peace without some damn bleeding heart liberal
เรามี งานให้นายทำ เข้าใจไหม เราจะให้ นายตามคนคน
his nose into affairs he won't even understand.
หนึ่งไปที่ลอสซันโตส แล้วจัดการมัน
The press on y'all?
ซะ ที่ไหนนะ
What the hell would you know about it, boy?
เขายังอธิบายไม่ จบเลยฟังให้จบกันสิโอ้ย
Whoa, easy there, Eddie. Let's not get ahead of ourselves.
ใจเย็นเอ็ดดี้ เรากำลังอธิบายให้เขาฟังอยู่
Some young journalist out there is trying to get a name for himself.
โอ เค งานก็มี ว่า นายต้องขี่
He doesn't know how the streets work,
มอเตอร์ไซค์
that he's supposed to report what he's supposed to report.
ตาม รถไฟไปจะถึงสถานีแล้วไปเก็บมันซะ
Yeah, anyway, we need you to shut him up.
เข้าใจไหม นายอย่าทำงานนี้พลาดเด็ดขาด
And that stoolie,
เข้าใจไหม มืด
shut him up too.
รู้แล้วเอ็ด ดี้กอ ริโล
Yeah, there's some reporter who's digging up dirt on Pulaski.
โอเค
We don't know who's talking, but we know reporter's meeting him today.
ถ้าเข้าใจแล้วไม่มีอะไร มาก จะไม่พูดมาก แล้ว ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ
Take care of him.
เข้าใจไหม ทำให้สำเร็จในเอ็ดดี้ ทำถึงตอนฉากล้างเทสผมจะ
Oh,
เล่นเอ็ดดี้นะโอ้
it's a nice place, Carl.
ขอบใจมากนะซีเจ ไป เราไปลุยกันเลยภารกิจ ตาม ติดตาม นักธุรกิจคนหนึ่งที่ตำรวจนอกรีดให้เราไปเก็บ มาเรามาเก็บปืนไรเฟิลกันเลยนี่ฮะ เห็นด้านบนหมุนๆไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดู ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ฮะ เห็นเลื่อยในตำนานครับเลื่อยไฟฟ้า ตอนภาค Vice City ผมชอบใช้มากครับมาโผล่ที่ภาคนี้แล้ว ถ่ายรูปไปเลยโอเค มา เรียบร้อย เปลี่ยนเราไปทำภารกิจกัน Let's go เก็บปืนไรเฟิลไม่ใช่กระโดด CCJ มาไรเฟิล ลุยกันเลยรถไฟกำลังจะมาแล้ว แปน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 ไป อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆต่อไปด้วยนะครับ มารถไฟออกจากชานชาลาแล้วเราต้องตามมันไป ยกล้อโชว์ก่อน จากหนึ่งซิงเกิล stupid right now เราต้องอยู่มุมขวาไปครับ ไม่งั้นเดี๋ยวรถไฟสวนมาเราแย่เลย ตามมันไปค่อยๆไป CJ come on fool CJ แซงรถไฟไปแล้วเราก็ได้89เหรียญนะ Excuse me sir ไป ติดตามมันไปมันจะลงที่ชานชาลาลอสซันโตส ด้วยรถไฟมารถไฟมาผ่านพ้นไปหนึ่งรอบว้าวโอเค เบียดเบียดเบียด ได้ขับไวไปนะ CJ เดี๋ยว mission ภารกิจล้มเหลวหรอก จะเอาตำรวจรอบนอกรีดนั้นมาหาเราถึงที่ให้รับงานสกปรกอีกแล้วครับ ทำไงได้ครับ ความลับพ่อแม่เราอยู่กับพวกมันหมด มันจะยอมคายความลับมาหรือไม่ ยกล้อไปซีเจอย่าวน เราต้องทำให้ได้เราต้องทำให้ผ่าน ยกล้อแล้วยกล้อซีเจ come on fool มา ได้157เหรียญฮะรอรถไฟก่อนฮะ ฉันจะจอดรอตรงนี้ด้วยกันมาแล้ว แปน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  Let's go come on motherfucker CJ come on fool ดูโชว์ครับดูยางครับเด้งเด้งดึง กระสั่งทำจังเลยเด้งดึงดังฮะนะ โอเค ยกล้อเอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง รถไฟมาแล้ว มีรถไฟสวนมาไหมบุกเข้าป่าครับ สุ่มแต่หน้ามี รถไฟมาหรือเปล่าเอ่ย ตอนนี้เรานำขบวนนะนำโด่งฮะ เราต้องชิดขอบรางรถไฟมาแล้วครับลุยรถไฟสวนทางมา โอเค เราค่อยไปสะกดรอยตามมันอย่าให้มันฆ่าสตาร์ไปได้ แปนแปนอะไรฮะ เดี๋ยวครอแบบดิจิตอลเฮ้ยเบรกก่อนพอได้ทำสองเหรียญก็เอา เราจะมุ่งหน้าไปลอสซานโตสไปบ้านเกิดเรากันแล้วเย่หลังจากอยู่เมืองแสงสีวิไลมาตั้งนาน เราผมทำภารกิจนี้สำเร็จแล้วผมจะพา กลับไปเยี่ยมแฟนที่บ้านเกิดครับ จะรับไปดินเนอร์ ผมไม่ได้ตั้งแต่เล่นมายังไม่ได้พาแฟนเราไปดินเนอร์เลย โอเคขับรถไปเรื่อยๆ ใกล้ถึงซาซาระนะ โอเค เฮ้ยมีรถไฟสวนมา เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไปดีกว่า นะใกล้ถึงชัยชนะถึงแล้วฮะ ได้ skill ขับรถด้วยครับ จอดจะมีความรักครั้งที่จะเบรกเอียด เรามาดักรอซุ่มรออยู่ตรงนี้ดีกว่า ลงรถ หมอบครับ เขากำลังจะลงจากรถไฟแล้ว นั่นฮะ
That's a great jacket.
That's cool of you to say. Thanks.
ขอบคุณมาก คุณนาย ขนาดเขาด่ายังขอบคุณฮะซีเจคามอนโฟ ดูแม่สาวดิซีว้าวเอวสวยจัง ดูหน้าชัดดิทำไมหน้าดำปีเลยอะ มันลงมาจากรถไฟแล้วนี่ไง ไอตัวนี้นี่เอง ที่เราต้องไปสะกดรอยตาม ขึ้นรถรอกันเลยฮะ เราไม่กล้าเข้าใกล้เดี๋ยวมันจะ สงสัยเราต้องติดตามมันไปเรื่อยๆครับ Who's that? Who's that? ไม่กล้าเข้าใกล้เดินกับสาวซะด้วย หมอนี่มันจะไปหาใครเราต้องไล่เก็บมันทีละคนทีละคนด้วย sniper อิบดิส นะครับซีเจหน้าดำ มันขึ้นไปแล้วจะไปรออยู่ อย่าให้มันรู้ตัว ก็ต้องค่อยๆไป ว่าไงพ่อหนุ่มฮิปฮอป นี่ฮะ เราจอดอยู่ตรงนี้พอแล้วเราค่อยๆไป เดี๋ยวซ้ายเลี้ยวขวา มีใครตามไหมโอเคไม่มีครับ โอ้เลยเรียกแท็กซี่มันเรียกแท็กซี่แล้วครับ มาจอดรอตรงนี้ จอดรอตรงนี้ด้วยกันเดี๋ยวมันก็มาเฮ้ยรถไล่รถไล่ แท็กซี่มาไหม มายังเอ่ย อย่าให้มันรู้ตัวฮะ ไปที่สะพานซานฟรานซิสโกตรงเครื่องเล่นชิงช้าไป สะกดรอยตามมันไป อย่าให้มันรู้ตัวครับ ค่อยๆขับรถไป นี่ฮะคิดถึงกลิ่นอายบ้านเกิดนะครับ ที่เมืองที่เราหนีมา ลอสซานโตส เบรกเบรกอยู่ไกลฮะไม่กล้าเข้าใกล้เดี๋ยว mission fail ครับเดี๋ยวภารกิจเรียนนี่ฮะสถานที่เราไปยิงกันใน ตอนที่3ที่4ครับ ติดไฟแดงฮะ สะกดรอยตามไปเราต้องกำจัดมันได้เพราะตำรวจเราลีสองตัวนั้นสั่งเรามา อย่าให้พลาด ค่อยๆขับไปเฮ้ยมีรถตัดหน้า ค่อยๆไปแล้วกันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ซ้าย อุ้ยอย่าให้รอด หลอดพลังด้านบนขึ้นเต็มถ้าขึ้นเต็มที่ก็คือมันรู้ตัว ไม่งั้นภารกิจอาจจะล้มเหลวได้เราไปจอดตรงนี้ดีกว่า เราหมุนล้อรอครับฟรี นะครับ ท้ายปัด โดนัทรอสักสองรอบ โดนัทรอแล้วครับ แรงมากครับวิบาก โอ้รถติดยาวจัง ตามไปที่ ชิงช้าสวรรค์ที่ ชายหาดไมอามี่บีชซานฟรานซิสโกเฮ้ยหลอดขึ้นหลอดขึ้น ค่อยๆขับไป ไม่ต้องรีบอย่าร้อนรนนี่ฮะ แกจะถึงแล้วคูหูค่อยๆไปอย่าให้มันรู้ตัวเลี้ยวซ้าย เป็นร้านเสื้อผ้าที่คิดถึงนะครับ คิดถึงเมืองลอสซานโตสจังเลยเดี๋ยวจบภารกิจนี้เราไปเยี่ยมหาแฟนสาวสักหน่อยดีกว่าพาเธอไปดินเนอร์เพราะตั้งแต่รู้จักกันมาเรายังไม่เคยพาเธอไปดินเนอร์เลย ไปครับ ไปครับ Get out of the way ไกลถึงแล้วจะถึงทะเลแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นๆ เโอ้ยเด็กแว้นว่ะอยากจะสอยมันเหลือเกินมีรถตำรวจนำหน้า เด็กแว้นตัดหน้า เป็นไรหน้า ชิวๆแปะๆอุ้ยตำรวจฮะเกือบชนรถพลเรือนแล้ว นายก็ซื่อบื้อเหมือนกันนี่ว่าตำรวจ นะครับนำมาตรงที่สะพานนะเลี้ยวขวาไปก็ถึงแล้ว เป็นแปนเป็นแปนไป เนี่ยอุ้ยรถสวยมากฮะ นี่มันนัดพบใครคนหนึ่ง อย่าเข้าใกล้ โดยใช้ sniper สอยมันจากที่ไกลนี่แหละ มันกำลังนัดพบนัดคุยใครกับใครก็ไม่รู้คนหนึ่ง เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆหน่อยดีกว่าเพื่อความแม่นยำของ sniper กระสุนคมๆเจาะกะโหลกมัน มาครับแท็กซี่จอดด้านหน้าแล้ว จอดจอดจอด นั่นมันนัดพบใครไม่รู้ sniper อยู่ไหนอุ้ยกดเลย มาครับริมทะเลไม่ได้มานานแล้วครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆยังไม่ได้ระยะยิงฮะ หัวคมๆครับ สำเร็จแล้วโอเค สำเร็จฮะ ได้ 9,000 เหรียญแล้วมา จบแล้วภารกิจ เทเลอร์สะกดรอยตามแล้วสังหารไปซะเราไปเก็บตังค์มาดีกว่า อุ้ย ไปถึงนักธุรกิจพกตังค์มาน้อยจัง เรามาดูชิงช้าสวรรค์กันครับ มาร้านอะไรเนี่ย เฟนโดคืออะไรฮะ ร้านขายไอติมเนี่ยนุ้ยชิงช้าสวรรค์ในตำนานฮะ ไป เรากลับไปที่บ้านเกิดเรากันโอเค ไม่ได้มานานนะครับนี่ซื้อบ้านชายหาดริมทะเลได้ฮะนี่ครับเราจะพาหวานใจไปดินเนอร์กัน ปึ๊บ กลับบ้านเราดีกว่าไหนๆก็มาแล้วครับ ได้มานานจะค่อยกลับไปเมืองซานฟรานซิสโก เรา ไปตอนนี้เราอยู่ลอสแอนเจลิสเฮ้ยเวสป้าเวสป้าเวสป้าเปลี่ยนเป็นเวสป้าไม่ได้ขับนานแล้ว เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยชนแล้วหนีชนแล้วหนีครับชนแล้วหนีชนแล้วหนี จะเอาเวสป้าไม่ได้ขับนานแล้ว แม่ยาหยีขอรถหน่อยครับแม่ยาหยียูฮูยาหยีจะจับกันแล้วเหรอจ๊ะ ขอเวสป้าหน่อยแม่ยาหยีโฮ้ยคิดถึงมากครับ CJ เวสป้าซิ่ง เดือกล้อเวสป้า ไม่ได้ เหมือนคิดถึงสมัย GTA Vice City นะครับเจเวสป้า เวสป้าซิ่งครับ ไปครับ ซ้ายขวาซ้ายเอ้ยไปดีไปดี ใกล้ถึงบ้านแล้วแรงเหมือนกันนะครับป้าอุ้ยแก๊งอุ้ยยกหน้า เบรกทีมาทีมาเอียด เสียงไพเราะมากครับชอบเสียงรถเวสป้ามาก คิดถึงภาค Vice City ครับ ปัดปังเฮ้ยแก๊งม่วงแก๊งม่วง ไหนมันมาแล้วเหรอซีเจมันกลับมาแล้วเอียดเบรกหน้าทีม ยกหน้าหน่อยพวก เราจะรับ แฟนไปกินทานข้าวสักมื้อ มาขวาซ้ายขวาคดซิงคดซิงคดแสครับ ได้ขับรถด้วยกวนบาทามากเลยนะซีเจ ฟิกไบค์ไม่ขี่ครับขี่เวสป้าคลาสสิก เฮ้ยเฮ้ย come on ฟู นี่ฮะ come on ฟู come on ฟูอุ้ยเกือบไปแล้ว ขับขี่เวสป้ากลับบ้านเกิดกัน พาชมเมือง อุ้ยเกือบไปแล้วเพื่อน อะไรลบนะ ประสบการณ์อะไรลบ คืออะไร <laughs> คอยดูทีหลังครับ โคตรซิงโคตรวิ่งกระโดดไปเลยยี่ ไป มาแล้วครับคิดถึงกลิ่นอายลอสซานโตสของเรา เลยพาแฟนเราไปดินเนอร์ ก่อนอื่นเราต้องไป save ก่อน เพื่อจะได้อรรถรส เอียดจะมีความรักทั้งตีตัวเบรกเอียด เบรกคิดถึงบ้านเกิดมากเลยครับ ฉันกลับมาแล้วรถเต็มฮะ เดี๋ยวไปเฮ้ยมีคนยิงกัน เฮ้ย มีพวกสอยกันแล้ว เดี๋ยวกลับเข้าไป save ดีกว่าอุ้ยมีพวกยิงเราฮะ มาโอเค save ก่อน กลับมาลอสซันโตสบ้านเกิด บ้านเกิดเมืองนอนของเรา ซีเจ come on ฟู ไปรับแฟนเรา ดินเนอร์กันดีกว่า ด้วยรถเวสป้าเก่าๆ นะฮะ ที่เป็นรูปหัวใจฮะ นั่นคือบ้านแฟนเรา ด้วยเลี้ยวสีเลี้ยวซ้าย มาที่บาร์เนี่ย ฮัลโหล love me love me love me มีคนโทรมาครับ
Hey, Caesar,
ไอ้เจ๊
the Yay leaving San Fierro, right?
มึงไงฉันอยู่ซานฟรานซิสโกแล้ว
Right, but they're using bikes, CJ.
เจ๊ นายกลับมาช่วยฉันหน่อยสิ
They go cross country.
ยังครับ
Not right now. I gotta check into some shit.
โอเคครับยังรับไม่ได้ครับต้องตอนกลางคืนครับ ไป เรากลับ ไปที่บ้านเราดีกว่า พีเจบ้านเกิดเมืองนอนถ้ายิงสะพานนี้มันจะแตกลงมาครับเป็น Easter egg อย่างหนึ่งครับตรงนี้ก็จะมีสนับมือให้นะครับมาคิดถึงมากเลยเมื่อก่อนสมัย Play 2ตัวนี้ถ้ามี2จอยเล่น2คนได้ครับ เก็บสนับมือก่อนโอเค ลอสซันโตสปุติเฮ้ยแกงม่วง สาวๆโดนกูตุ๋ยเกินกูสโมกิ้งตุ๋ยหรือเปล่ารู้จักป่ะสโมกิ้งตุ๋ยอะ
Your stupid ass out.
สโมกิ้งตุ๋ยฮะ มาขึ้นบนสะพานโอเคครับในตอนที่30นี้ผมจะเล่นไว้เพียงแค่นี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกม GTA ดีๆแบบนี้ต่อไปครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนที่31ครับสำหรับวันนี้กู๊ดเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ